ในนามของพระเดชพระคุณพระธรรมทัชมุนี หลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดปทุมวนาราม ขออนุโมทนาต่อกุศลเจตนาที่ท่านทานบดีทั้งนั้นได้มาพร้อมกันได้มาร่วมกันบำเพ็ญกุศล ตักบาตรหรือถวายอาหารบิณฑบาตแด่พระภิกษุสามเณรณวัดวัดปทุมวนารามในเช้าวันนี้ และก็วันนี้สืบเนื่องเป็นวันธรรมสวนะหรือว่าวันแห่งการฟังธรรม ท่านสาธุชน คนใจบุญทั้งหลาย ก็ได้เดินทางมาสู่มณฑลพิธีวัดปทุมวนาราม แต่ละท่านนั้นได้ มีวัตถุทาน มีข้าวปลาอาหารดอกไม้ธูปเทียนเป็นต้น ที่จะได้มาถวายพระภิกษุสงฆ์ ซึ่งอยู่จำพรรษาอยู่พำนักอยู่ณวัดปทุมวนาราม จึงควรแก่การอนุโมทนาเป็นอย่างยิ่ง ดังที่ได้เคยปรารภกับท่านทั้งหลายบ่อยๆว่า เมื่อครั้งเป็นนักเรียนนั้นเวลาแปลธรรมบท ก็จะได้มีข้อความแทบทุกเรื่องว่าประชาชนชาวเมือง สาวัตถีก็ดีพาราณสีก็ดีในครั้งพุทธพุทธกาลนั้น ในแต่ละวันแต่ละเช้าตอนเช้าๆก็จะเดินทางมาสู่วัดมาวัด ในบทพระบาลีก็จะกล่าวไว้ว่าตุชหาท่านคตปุบา เป็นผู้ไม่เคยมีมือเปล่ามาแล้วหมายความว่าแต่ละท่านแต่ละคน ก็มีวัตถุทานติดไม้ติดมือมาถวายพระภิกษุสามเณร พอตกตอนบ่ายตอนเย็นบ่ายๆมาก็ไม่ก็เข้าวัดฟังธรรม เวลาเดินทางเข้าวัด ก็ไม่เคยมีมือเปล่ามาแต่ละท่านก็มีน้ำปานะบ้าง ของขบเคี้ยวพอที่จะ พระเณรท่านจะฉันได้ไม่ผิดเป็นโทษเป็นอาบัติ ก็เกิดความสงสัยมาโดยตลอดว่าจะเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าหรือว่าผู้เขียนหรืออาจารย์ผู้แต่งตำรา แต่งไว้เขียนไว้ให้คนรุ่นหลังได้อ่าน ได้เข้าใจได้นึก หรือแม้กระทั่งว่าเกิดความสงสัย พอได้มาเห็นท่านทั้งหลาย อย่าว่าแต่ในอินเดียและในประเทศไทยมณฑลพิธีวัดปทุมวนาราม เรียกว่าถนนทุกสายนั้น ดวงจิตทุกดวงท่านทั้งหลายก็มุ่งตรงสู่วัดปทุมวนาราม เป็นผู้ที่ไม่เคยมีมือเปล่ามาจริงๆนี่ดอกไม้ธูปเทียนข้าวปลาอาหารมาเป็นต้น เพราะนั้นจึงได้หายสงสัยว่าสิ่งที่ อาจารย์ผู้แต่งคัมภีร์ในครั้งพุทธกาลนั้น ได้บรรยายไว้เป็นภาพลักษณ์ที่ชัดเจน ที่เกิดขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณี ในทางพระพุทธศาสนา เพราะว่าผู้ที่นำพระพุทธศาสนานั้นไป เป็นศาสนาประจำจิตประจำใจไปขัดเกลาจิตใจ ให้เป็นจากมนุษย์ ก็จากคนก็เป็นมนุษย์จากมนุษย์ก็เป็นกัลยาณชน จากกัลยาณชนก็เป็นอริยชนในที่สุดก็คือพระพุทธศาสนาทั้งนั้น ช่างเป็นบุญเป็นวาสนาของพวกเราที่เกิดมาแล้ว ได้พบพระพุทธศาสนาถือว่าเป็นสุดยอด แห่งการเกิดการได้เป็นมนุษย์เราก็ได้แล้วได้ฟังธรรมเราก็ฟังแล้วได้มาร่วมสมัย แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราก็ได้ร่วมสมัยท่านแล้ว แล้วก็ได้ยังพบพระพุทธศาสนา ถ้าเป็นผู้ชายนั้นยังได้บวชอีกถือว่าได้เปรียบขึ้นมาเป็นสี่ประการห้าประการสี่ประการนะได้บวชในบวรพระพุทธศาสนาถือว่าเป็นสิ่งที่หาได้ยากยิ่งในชีวิตของแต่ละคนแล้ว ดังนั้นในวันนี้ เป็นวันธรรมสวนะหรือว่าวันพระ ในภาคเช้าก็ที่ดังที่ได้ปฏิบัติมา สาธุชนคนใจบุญทั้งหลาย ก็มีภาระหน้าที่ต่างกันบางท่านรับพรรับศีลตรงนี้รับศีลรับพรเสร็จแล้ว ก็กลับสู่เคหสถานบ้านเรือนไปประกอบธุรกิจ ที่เราดำเนินชีวิตอยู่ ส่วนบางท่านที่ว่างเว้นจากภารกิจก็จะได้ร่วม ทำวัดเช้าและสมาทานอุโบสถศีล ได้รับฟังพระธรรมเทศนา ซึ่งวัดปทุมวนารามนั้นได้ถือเป็น กิจวัตรหรือถือปฏิบัติเป็นเนติแบบแผนมา โดยตลอดตั้งแต่บุรพาจารย์มาเป็นต้น และในเดือนนี้เป็นเดือนพฤศจิกายน ก่อนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ วันเวลานั้นผ่านพ้นไป หลายๆท่านก็คงจะเห็นความไม่เที่ยงแท้แน่นอน ของวันเวลาหรือสรรพสิ่งที่เกิดขึ้นบนโลกนี้มีเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เดือนพฤศจิกายนถ้าในอดีตนั้นวันที่หกพฤศจิกายน เป็นวันคล้ายวันเสด็จออกผนวดของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐในหลวงรัชกาลที่สิบทรงออกผนวดหรือว่าบวชในบวรพระพุทธศาสนา ตามขัตติยราชประเพณีในวันที่หกเดือนพฤศจิกายนอันนี้ก็ผ่านพ้นมาแล้วก็เล่าสู่ท่านทั้งหลายฟัง ไม่ใช่ว่าพออายุพรรษามากขึ้นเล่าความหลัง ลำลึกความหลังบางอย่างความหลังสิ่งที่ดีๆถ้าเราไม่มาเล่ามาเปิดมาเผยคนรุ่นใหม่ก็ไม่ทราบเอาไว้เป็นคติเตือนใจ แล้วก็เหตุการณ์บ้านเมืองในโลกนี้ก็เกิดขึ้นในเดือนนี้พฤศจิกายน วันนี้ก็เป็นที่แน่นอนแล้วว่าผู้นำสูงสุดของประเทศมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกา ใน โจไบเดนก็ได้รับเลือกตั้งโดยคะแนนสูงสุดก็ว่าที่ ประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาคนใหม่ ก็เหตุการณ์ต่างๆมันก็หมุนเวียนผลัดเปลี่ยนกันไป เราท่านทั้งหลายในฐานะที่นับถือพระพุทธศาสนาก็มาย้อนดูที่ตัวเรา เจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชเจ้าสมเด็จพระญาณสังวร ทรงนิพนธ์หนังสือว่าชีวิตนี้นี่น้อยนัก ให้มองว่าชีวิตนี้น้อยแล้วก็สั้น ให้เรารีบเพื่อจะเป็นการกระตุ้นความเพียรของเรา ปลุกให้เราให้ตื่นอยู่เสมอเขาเรียกว่าชาคริยานุโยค ประกอบความเพียร หรือมีสติสัมปชัญญะรอบรู้เตือนตนอยู่ตลอดเวลา ประกอบความเพียรอย่างผู้ตื่นอยู่เสมอเป็นผู้ไม่หลับ คือผู้ที่ไม่ประมาท ถ้าผู้ที่มีความประมาทนั้นแสดงว่าบุคคลนั้นเป็นผู้หลับอยู่ตลอด ประมาทในวัย ประมาทในความไม่มีโรค ประมาท ว่าชีวิตของเราที่เกิดมานี่มันนาน อันนี้เป็นความคิดเป็นทัศนคติที่ผิดมหันต์ความจริงแล้วชีวิตของเรานี่น้อย เกณฑ์ไว้หนึ่งร้อยปีและจะมีสักกี่ท่านที่จะเดินทางไปถึงจุดหมายปลายทางว่าร้อยปี นานๆที่จะมี สักหนึ่งคนหนึ่งท่าน ที่มีอายุเกินร้อยปีหรือมีอายุร่วมร้อยปี ที่เหลือทั้งนั้นก็หล่นหายตายจากไปในระหว่างการเดินทางทั้งนั้น คำว่าเดินทางในที่นี้คือชีวิตของเราตั้งแต่ต้นจนบัดนี้หมายถึงเราเดินทางที่จะค้นหาสิ่งที่เราใฝ่ฝันสิ่งที่เราตั้งมั่น ถ้าสำหรับผู้ปฏิบัติแล้วก็ค้นหาความสุข ความสุขคืออะไรคือบุญ บุญนั้นเป็นชื่อของความสุขพระเจ้าตรัสว่าสุขัสเสตังอธิวัจนัง คำว่าบุญบุญนั้นเป็นชื่อของความสุข ความสุขด้วยการให้ความสุขด้วยการปฏิบัติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราเห็นได้เป็นรูปธรรมว่าในขณะที่เราให้ทาน บรรจงทานเราหรือให้ทานกับสิ่งอื่นๆแม้กระทั่งว่ากับสุนัขแมวถ้าเราเอาอาหารมาให้เขาทานเขากินอาหารที่เราวางไว้ผู้ให้ก็ดีใจปลื้มใจ จะกล่าวไปใหญ่ถึงพระภิกษุสามเณร ผู้สุปฏิบัติผู้ชุปฏิบัติยายปฏิบัติสามีปฏิปฏิบัติเป็นต้น ที่ท่านทั้งหลายได้นำภัตตาหารหวานข้าวมาแต่ละอย่างนั้นประณีต ละเอียด เรียกว่าเป็นของเลิศ พระเจ้ายังตรัสไว้ในอัคคปสาทนสูตรว่าผู้ให้ของเลิศ ย่อมได้ของเลิศผู้ให้ของประเสริฐก็ย่อมได้ของประเสริฐผู้ได้ของผู้ให้ของประณีตก็ได้ของประณีตตาม เพราะนั้นสิ่งต่างๆที่เรารู้ได้สัมผัสได้เห็นได้เกิดขึ้นกับเราได้ ก็คือการให้ทานแล้วมันมีความสุขที่เราตั้งใจวันนี้ตั้งใจจะถวายวัตถุทานโน่นนี่นั่น เมื่อถวายไปแล้วเราก็ปลื้มปลื้มใจดีใจนี่ว่าคำว่าบุญนั้นเป็นชื่อของความสุข ความสุขในทางพระพุทธศาสนาที่เป็นอมตะก็คือมาพระนิพพาน ที่เราจะต้องเดินทางไปสู่จุดหมายปลายทาง การเดินทางของสัตวโลก ในโลกนี้ที่เกิดมาก็เดินทาง ไม่รู้ว่ากี่ภพกี่ชาติแล้ว ผ่านพ้นไป ชาตินี้ยังไม่ถึงก็ชาติหน้าก็เอาใหม่ บุญกุศลที่ท่านทั้งหลายที่พวกเราทั้งหลายได้ร่วมกันบำเพ็ญให้เป็นไป มันก็จะเป็น บุญญาณิธิ เป็นเหมือนกับ สิ่งเตือนใจ ให้บุคคลนั้นๆได้ไปต่อยอด ในภพหน้าชาติหน้า ตัวอย่างก็มี